สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับนาย pop จากเด็กเดินเนื้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ คั่วกลิ้งเนื้อนะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนประกอบว่ามีอะไรบ้างนะครับ เนื้อสับนะครับ เป็นเนื้อวัวนะครับ แล้วก็มีตับ ที่สับละเอียดอีกประมาณ1 ใน 3ของเนื้อนะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ เครื่องแกงคั่วกลิ้งนะครับ อันนี้เป็นเครื่องแกงใต้ แล้วก็มีกะปินิดหน่อยนะครับ ผมใส่ไปเลย ตรงนี้นะครับ ข่ากับตะไคร้สับละเอียดนะครับ ใบมะกรูด พริกไทยอ่อนนะครับ แล้วก็ พริกไทยดำป่นอีกเล็กน้อยนะครับ ส่วน เครื่องปรุงรสก็จะใช้แค่น้ำปลานะครับ กับมีเหล้าจีนเล็กน้อยเพิ่มความหอมนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำเจ้าคั่วกลิ้งเนื้อเนี่ย จากส่วนประกอบต่างๆเหล่านี้ได้ยังไงนะครับติดตามชมได้เลยครับผม ครับก็มาเริ่มลงมือกันเลยนะครับ เอากระทะตั้งบนเตาแล้วก็ เอาเครื่องแกงไปคั่วเลยนะครับ คั่วกลิ้งนี้จะไม่ใช้น้ำมันนะครับ เดี๋ยวนี้กลิ่นมาเลยครับ โอ้ย ตอนนี้เราก็ <coughs> เครื่องแกงหอมในที่เราก็ตามด้วย เนื้อนะครับเนื้อสับกับ ตับนะครับพร้อมกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะคั่วไปสักพักนึงแล้วดูว่า เครื่องแกงน้อยไปแล้วก็เพิ่มได้นะครับ แต่ถ้าใส่เยอะเกินไปเนี่ยมันจะแก้ลำบากนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยผัดไปเรื่อยนะครับ ครับตอนนี้ผมได้คลุกเคล้าเครื่องแกงกับเนื้อเนี่ยเข้ากันดีแล้วนะครับก็ จะเริ่มการปรุงนะฮะ เหล้าจีนนะครับเพิ่มความหอมแล้วก็ ความดีนะราดไปรอบๆกระทะนะให้ เราก็โดนความร้อนก็จะหอมนะครับ ก็คั่วต่อไปนะครับ ตัวเครื่องแกงใต้เนี่ยที่ผมตำขึ้นมาเนี่ยก็จะมีความเค็มอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องใส่น้ำปลานิดหน่อยเพื่อความหอมนะเป็นเรียกว่าเป็น เอกลักษณ์ของ อาหารไทยนะครับกลิ่นน้ำปลาเนี่ยฮะแล้วก็โรยไป รอบๆกระทะนี่ฮะโดนความร้อนก็จะ ส่งกลิ่นหอมเลยนะครับ ครับนี่ก็เริ่ม ใส่ ผักลงไปนะฮะ ที่ซอยไว้ก็ ต้นข่ากับตะไคร้นะครับ เพิ่มความหอมเข้าไปนะฮะแล้วก็ได้ความเผ็ดร้อนหน่อยนิดหน่อยนะครับ นี่ก็ ใส่ที่เหลือไว้ครับได้เลยนะครับ นี่นะครับพริกไทยอ่อนนะครับ แล้วก็ พริกไทยป่น ใบมะกรูดนะฮะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับเมนูนี้ <coughs> โอ้โหไม่ไหวแล้วกินแรงมากเดี๋ยวกินนี้ก่อนนะครับ
เมื่อปี
ครับก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับเมนู
เมื่อ 2-3 ปีก่อนนะครับก็ถือว่าไม่ค่อยได้ลง
คั่วกลิ้งเนื้อนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยว่า
แต่บางคนในช่วงหลังนี่ต้องบอกว่าสถานการณ์บอลหลุดก็เลยหมดบางทีอาจจะเป็นตัวจริงด้วยซ้ำ
รสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับหน้าตาก็จะเหมือนคั่วกลิ้งทั่วๆไปนะฮะแห้งๆนะฮะ เหมือนผัดเผ็ดนะฮะ
สาดขึ้นมาครับ
ขอข้าวหน่อยนะฮะ
เหมือนจะต้องมีการขยับตัวสำรองอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับสำหรับเอาส์บวก
ก็ พอกินเข้าไปก็คือ
ที่นาสตาซิชครับ
ความรู้สึกแรกคือความเผ็ดที่เขาออกมาจากตัวเครื่องแกงนะแล้วก็
หลังเร็ว
เคี้ยวไปโดนพวก
โมราเวกนะครับ
ข่าตะไคร้ที่หั่นลงไปเนี่ยมันก็จะมีความหอมขึ้นอีกนะครับ
เดี๋ยวต้องดูครับ
เป็น texture ที่แปลกดีแล้วก็ เราได้ใส่ตับลงไปเนี่ย
เอาแล้วครับแล้วมาอีกแล้วครับนีเดอร์เลชเนอร์
ตับก็จะส่งกลิ่นหอมมาเลยนะฮะนิดๆนะลอยมาพอได้เตะจมูกนะครับ
โอ้โหเจอกดดื้อๆเลยครับ
แล้วก็มีความหอมของเหล้าจีนนิดหน่อยนะฮะ
แมคเคนนี่
เผ็ดใช้ได้เลยนะฮะเผ็ดเค็มโดยเป็นทำเป็นรสชาติหลักของคั่วกลิ้งอยู่แล้วคือเผ็ดเค็มนะครับ
คือ เหลี่ยม เสียเปรียบครับดูครับ ไปเสียบอลเองครับคือแมคเคนนี่วันนี้หลายจังหวะที่
ก็ถือว่าอร่อยเลยนะครับสำหรับ
เราเห็นว่าเขาช้า
เจ้าคั่วกลิ้งสูตรนี้นะฮะเป็นคั่วกลิ้งเนื้อนะครับ
ฟรีคิกของเอาส์บวกอีกแล้วครับอาจจะไม่ถึงกับตามประตูแต่ว่ามีลุ้นประตูที่2นะครับ
สำหรับวันนี้ ผมต้องจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมจะจัดการที่เหลือต่อเพราะว่าเป็นมื้อเย็นผมพอดีนะครับ
ถ้าโดนประตูที่2ไปนี่ลำบากหนักเข้าไปอีกนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับ